อรินมองดูภาคินและอาจารย์พรชัยสลับกันไปมา เธอพยายามทำความเข้าใจสถานการณ์ทั้งหมด รหัสที่พวกคุณตามหา มันอยู่กับฉันตั้งแต่แรก เธอถามด้วยความไม่เข้าใจ ใช่ครับ ภาคินตอบ รหัสนี้ไม่ได้ถูกส่งต่อทางพันธุกรรม แต่ถูกสร้างขึ้นจากความทรงจำในวัยเด็ก และความทรงจำนั้นถูกซ่อนอยู่ในสมองของคุณ ภาคินและอาจารย์พรชัยเปิดเผยว่า ในอดีตนานมาแล้ว มีโครงการลับทางการแพทย์ที่พยายามสร้างความคงกระพันทางพันธุกรรม เพื่อหยุดยั้งโรคที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต แต่โครงการนี้กลับผิดพลาดและสร้างโรคเงาผีเสื้อขึ้นมาแทน โดยมีเป้าหมายคือ การลบความทรงจำของผู้ป่วยออกไปเรื่อยๆ จนกว่าจะตายทำให้ร่างกายของผู้ป่วยแห้งเหี่ยว และกลายเป็นศพที่สมบูรณ์แบบ
พ่อแม่ของเราก็เป็นหนึ่งในทีมวิจัยนั้น ภาคินพูดพร้อมกับมองดูวิดีโอเก่าๆของพ่อและแม่ของเขา พวกเราได้รับยาต้านไวรัสมา แต่ยาตัวนั้นมีฤทธิ์แรงมาก จนเราไม่สามารถจำอะไรได้เลย อาจารย์พรชัยและภาคิน ได้รวบรวมเบาะแสเพื่อตามหายาตัวนั้น แต่เบาะแสทั้งหมดนั้น ซ่อนอยู่ในความทรงจำของใครบางคนที่ยังไม่เป็นโรคนี้ และคนคนนั้นก็คืออริน
ภาคินใช้เครื่องมือที่เขาสร้างขึ้น เพื่อกระตุ้นความทรงจำที่ถูกลบไปในสมองของอริน ในขณะที่เขากำลังทำ อรินก็ได้เห็นภาพความทรงจำที่เลือนลางของพ่อแม่ของเธอ ที่กำลังบอกเล่าถึงวิธีถอดรหัสสุดท้าย ซึ่งเป็นรหัสที่ซ่อนอยู่ในชื่อของเธอเอง เอ อาร์ อริน ในความทรงจำกำลังเรียนรู้วิธีการทำงานของโปรแกรมต่างๆ ที่สร้างรหัสที่คล้ายกับ ดี เอ็น เอ ขึ้นมา และเมื่อเธอสามารถปลดล็อกรหัสสุดท้ายได้ เธอก็ได้พบกับแผนที่ของอาคารลับในป่าแห่งหนึ่ง อรินมองดูภาคินและอาจารย์พรชัยสลับกันไปมา เธอพยายามทำความเข้าใจสถานการณ์ทั้งหมด รหัสที่พวกคุณตามหา มันอยู่กับฉันตั้งแต่แรก เธอถามด้วยความไม่เข้าใจ ใช่ครับ ภาคินตอบ รหัสนี้ไม่ได้ถูกส่งต่อทางพันธุกรรม แต่ถูกสร้างขึ้นจากความทรงจำในวัยเด็ก และความทรงจำนั้นถูกซ่อนอยู่ในสมองของคุณ ภาคินและอาจารย์พรชัยเปิดเผยว่า ในอดีตนานมาแล้ว มีโครงการลับทางการแพทย์ที่พยายามสร้างความคงกระพันทางพันธุกรรม เพื่อหยุดยั้งโรคที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต แต่โครงการนี้กลับผิดพลาดและสร้างโรคเงาผีเสื้อขึ้นมาแทน โดยมีเป้าหมายคือ การลบความทรงจำของผู้ป่วยออกไปเรื่อยๆ จนกว่าจะตาย ทำให้ร่างกายของผู้ป่วยแห้งเหี่ยว และกลายเป็นศพที่สมบูรณ์แบบ